กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันใน channel NICKWIWAT นะครับ วันนี้นะครับเราได้ป้ายขาวแล้วนะครับ MT07 คันนี้นะ เดี๋ยวเราจะพา MT07 เนี่ยไปเปลี่ยนป้ายขาวหน่อยนะครับ ก็ไปพัทยากันอีกแล้วนะครับ วันนี้เดี๋ยวก็ต้องไปเติมน้ำมันหน่อยนะครับ เพราะว่าน้ำมันจะหมดแล้ว แต่ก่อนไปเติมน้ำมันก็ต้องไปกดตังก่อนนะครับ เดี๋ยวผมไปกดตังก่อนนะ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็กดเงินมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปเติมน้ำมันกันนะครับ แล้วก็จะเดินทางไปพัทยานะครับ ตอนนี้ผมจับทริปแล้วนะครับ เป็นทริป2นะครับ ไปเดี๋ยวเราไปเติมน้ำมันกันนะครับ แล้วก็ไปพัทยากัน นานๆทีจะได้ซิ่งนะครับ <laughs> เพราะว่าขับอยู่ในบึงนี่คือไม่มีพื้นที่ เรียกว่าขับอยู่ในบึงนี่ก็ไม่มีถนนให้ขับเลยนะ95เต็มถังครับ ก็นะครับเติมไปทั้งหมด 9.9 ลิตรนะครับ เกือบ 10 ลิตรนะฮะ ถังน้ำมันเนี่ยจุประมาณ 14 ลิตร เหลือประมาณอีก 4 ลิตรน่าจะหมดนะฮะ เมื่อกี้ก็เยอะอยู่นะ 4 ลิตร ลิตรหนึ่งมันขับได้ประมาณ 20 กิโลนะฮะ 4 ลิตร 20 กิโลต่อลิตร ประมาณ 80 กิโลเหรอ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าเซลล์เขาบอกว่าประมาณ 47 กิโลก็หมดนะครับ อันนี้มันอยู่ที่การขับด้วยนะครับ ว่าขับเร็วขับช้านะครับครับ 260 บาทนะครับก็นะครับวันนี้วันที่ 24 เดือน 2 นะครับ เดือนกุมภาพันธ์ เราจะไปเอาป้ายทะเบียนกันนะครับ ซื้อรถใหม่ได้ป้ายขาวกี่เดือนอะไรอย่างนี้นะแต่ว่ายังไม่พูดถึงเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมมาพูดถึงนิดหน่อยนะครับว่าเราออกรถใหม่เนี่ยก็นะครับตั้งแต่วันที่ผมออกรถมานะครับ30 พฤศจิกายนนะครับก็เอาจริงๆแล้วศูนย์ยามาฮ่าที่พัทยานะครับก็โทรมาหาเมื่อประมาณอาทิตย์กว่าๆแล้วนะครับแต่ว่าผมยังไม่ได้ไปเอานะครับก็นะครับเราจะได้ป้ายขาวเนี่ยประมาณ 2 เดือนถึง 3 เดือนนะครับแต่ว่าของผมเนี่ยประมาณ 2 เดือนครึ่งก็ได้ละ เอ้ยสิมีใจให้อายแน่บ่นอ เดี๋ยว เขาเรียกเราทำไมวะ อะไรนะครับ อะไรนะครับ นิกใช่ครับ ดังมากเลยอ่ะ
พี่วานพี่ขี่ CBR 250สีแดงอ่ะ Double R
อ๋อ
โอ้ไปเที่ยวไหนเนี่ย
ไปพัทยาครับ
พัทยาไปทำอะไรมาอันนี้อัดคลิปอยู่ปะเนี่ยอัดอยู่ด้วย
ไปเปลี่ยนป้ายค่ะ อาจอยู่ครับ ออกกล้อง
ที่เคยเจอกันที่ ภูนั่งยองใช่ไหม
<laughs> ปูนั่งยอง
แล้วก็พี่ก็คุยกับเราในเฟซด้วยเรื่องการทำคลิปเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อครับผม
จำได้ใช่ไหม <laughs> โอ้โหกว่าจะเจอตัวจริงยากแล้วเนี่ย
อ๋อ <laughs> ก็อยู่แถวนี้แหละครับ
พี่เห็นขี่ไปผ่านไปผ่านมาอยู่แต่ว่าพี่ทักไม่ทัน
อันนี้ อ๋อ
พี่ขี่ซะเร็วเลย
<laughs> ไปไหนครับเนี่ย
พี่จะกลับบ้าน
อ๋อบ้านอยู่ที่ไหนครับ
นี่ไงพี่บ้านพี่อยู่หนองเขียวอยู่ตรงอ่างเก็บน้ำอ่ะ
อ๋อนี่ขับ CBR 250
250 Double R
พี่ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อวาน
อ๋อ CBR 2สีแดงป่ะครับ
ใช่ใช่
อ๋อ ย้อมผมแล้วจำไม่ได้แล้ว <laughs>
เอาลงใต้มาแล้วในคันนี้
ลงแล้วครับ <laughs> อ๋อครับจำได้
ใช่ไหม
กลุ่มกิเลนใช่ไหมครับ
ฮะ
กลุ่มกิเลนใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ ตะกี้ว่าเห็นจอดเติมน้ำมันอยู่พี่ว่าคุ้นๆ
<laughs>
พอขี่รถออกไปใช่เลยเสื้อตัวนี้ใช่เลย <laughs> ยังไงก็ใช่
ครับผม
แล้วไปทำอะไรพัทยาไปทำธุระหรือ
ไปเปลี่ยนป้ายครับป้ายขาวมาแล้ว
อ๋อ เฮ้ยต้องท้ายสั้นแล้ว
<laughs> เดี๋ยวจัดครับผม <laughs> โอเคครับ
โอเค นะขี่รถดีๆกันสวัสดีครับ
ผมสวัสดีครับ <laughs> ไปพี่เขามาทักทายนิดนึงนะครับผมไม่รู้ว่าใครทีแรก ผมเคยเจอกับพี่เขาแล้วนะครับพี่เขาผมสีดำมาก่อน ตอนนี้เราขับมา 19 กิโลเมตรแล้วนะฮะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ทะเลทรายซาฮาบาร่านะฮะ แบบว่าฝุ่นนี้ตลบอบอวนมาก ฝุ่นเยอะมาก ก็น่าจะกำลังก่อสร้างถนนอะไรสักอย่างนะฮะ ขาดอากาศหายใจตาย โอเคนะออกไปแล้วนะครับจากฝุ่น ก็นะครับตอนนี้เราขับมา20กิโลเมตรแล้วนะฮะ เราก็มาอยู่บนสะพาน ลอย <laughs> โอเคนะครับตอนนี้เราขับมา 45.8 กิโลเมตรแล้วนะครับ ก็ค่อนข้างขับเร็วนิดนึงนะครับตอนนี้ 11:22 น.นะครับผมจำไม่ได้ว่าผมออกมาตอนกี่โมงนะครับถ้าไปทางนี้เขาบอกว่ามันจะใกล้กว่านะครับแต่ว่า มันขี่เร็วไม่ได้นะครับมันไม่ใช่ทางตรงนะมันมีโค้งมีอะไรเยอะ เราก็ไปทางนี้นะครับประมาณกี่กิโลวะ ประมาณ70กิโลอ่ะตอนนี้ก็45กิโลแล้วเมื่อกี้เราก็ขับมากันโดยประมาณเนี่ยประมาณ105 106นะครับมี107บ้างนิดหน่อยนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับ แต่ว่าเหนื่อยนะครับถ้าขับเร็ว ขับชิวๆ120ก็พอแล้วนะครับ <laughs> บอกใครเนี่ยบอกตัวเองโอเคเดี๋ยวผมจะขับ120พอนะครับผมเหนื่อย ลมมันตีแล้วผมเหนื่อย ไปใกล้ถึงแล้วนะครับอีกประมาณ15กิโล
A few moments later.
โอเคนะครับตอนนี้เราก็ขับมา70กิโลแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ถึงนะครับ นี่ปั๊มเบรก4 pot นะฮะแบบเบรกดังจึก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 เลยนะ เบรกดีมากนะครับปั๊มเบรก4 pot ของ MT07 นะเบรกแบบจึกจึกเลยนะโอเคนะตอนนี้เราขับมา73กิโลนะครับน่าจะถึงศูนย์ยามาฮ่าเนี่ยน่าจะประมาณ80กิโลนะครับผมน่าจะจำผิดนะครับว่า70กิโลถึงจริงๆมันน่าจะ80นะครับ ผมจำได้ว่ามันเป็นเลขกลมๆนะตอนนี้น้ำมันลดไป1ขีดแล้วนะครับขับมา73กิโลเนาะ5 4 3 2 1 let's go ตอนนี้เราก็เลยแยกพัทยากลางมาแล้วนะครับก็ใกล้ถึงแล้ว ยามาฮ่าไรเดอร์คลับพัทยานะครับ โอเคนะครับก็นี่มาถึงกันแล้วนะครับยามาฮ่าไรเดอร์คลับพัทยานะครับ เดี๋ยวเราก็เข้าไปเอาป้ายขาวกันนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะ อันนี้รถให้ลองหรือเปล่าอยากไปลอง R1 อีกอะติดใจจัง ไปเอาป้ายขาวกันนะครับด้านหลังนี้นะครับ ด้านหลังคือที่ service นะครับ มาป้ายขาวครับ ป้ายขาวครับ เมาป้ายครับ ครับผม ยังไม่ถึงครับ <laughs> โอเคครับ เมาป้ายครับ
A few moments later.
โอเคนะ ตอนนี้เราก็รับเสร็จกันที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ป้ายทะเบียนนะ ผมก็ค่อยใส่นะครับ อันนี้
จัดอีกคันไหม
อะไรนะครับ
อีกสักคันไหม เสร็จแล้วเหรอ
<laughs> อันนี้รถลองเหรอครับ
ใช่ รถเทสหมดเลย
ลองก็ได้เหรอครับ
ได้ครับ
อยากขับ R1 นะครับ
ได้
ได้เหรอครับ
จอดเลยครับแล้วก็เดี๋ยวไปเซ็นเอกสารให้หน่อย
<laughs> โอเค ได้ครับ
รับสภาพหนี้แล้วก็ขี่ได้เลย
<laughs> ขอบคุณครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูป้ายเรากันหน่อยนะครับ โอเคนะครับ เมื่อกี้ผมไปเอาป้ายทะเบียนมาเรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งที่เราจะได้ก็คือมีป้ายทะเบียนนะครับ ผมเหน็บไว้ด้านหน้านะ แล้วก็ ยังไม่ให้ท่านผู้ชมดูนะ <laughs> แล้วก็มีพรบนะครับ ป้ายวงกลม แล้วก็มี สำเนานะครับ สำเนาหน้าเล่มนะครับ อันนี้เลย อันนี้ป้ายเรานะครับ เลขท้าย3ตัวนะฮะ บอกเลขท้าย3ตัวนะครับ 934 นะฮะ สำหรับใครอยากซื้อหวยก็ไปซื้อกันได้นะฮะ เลขหน้าผมขอปิดไว้แล้วกันนะ โอเคนะครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ